ครับผมน้องฟุกกำลังเฮ็ดหยังครับ
ฟักปลาครับ
ฟักปลากับ ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไป กินต้มล้อแม็กเกินเรื่องสองเดือนผ่านไป ฝึกแล้วเรียบร้อยกลับออกมาจากค่ายอยากกินก้อยปลา อืม ก้อยพอดีพอกินพี่น้องผมซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเป็นปลาขาว เขาเอิ่นปลาขาวหยังบ่หูปลาขาวสอยปลาขาวหยังกับบ่หูล่ะ เออแต่ว่าเฮาสิก้อยสู้กินแซ่บๆพี่น้อง แล้วเฮาก็มี อืมแล้วเฮาก็มีสาวสวยมาให้กำลังใจเหมือนเดิมคนเก่า ขวัญใจ เอฟ ซี ของช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พูดนะพี่น้องอืม
ว่ามีน้ำเก๊กฮวยคือเป็นวิงวิงค่ะ
บ่มีน้ำเกียกห้วยคือเป็นวิงวิงว่าซั่นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอยู่ทงอยู่ทาแล้วเฮาก็สิปิ้งปลาพร้อมท่านห้อมสิได้แล้วเด้อน้องปอยว่าท่านคือกล้าไว้แท้วะ เดี๋ยวเคลียร์แล้วก็เฮาสิปิ้งปลาสู้กินแซ่บๆเนาะน้องปอยเนาะ
ใช่แล้วจ้า
อืมเดี๋ยวให้น้องปอยปิ้งสู้กินแซ่บๆพี่น้อง บ่แซ่บกับป่วยทอดละน้องปอยว่า อืม บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยกิน กินข้าวอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าอยู่ไห้เนาะครับเนาะอืมบรรยากาศข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ คันบ่มีซะแท้เอาอยู่นี่ก็ได้ปลา บ่มีปัญหาอยากกินข้าวปลาซื่อๆพี่น้องคันเฮ็ดกินอยู่เฮียนถามว่าเฮ็ดกินได้บ่น้องปอยถามได้บ่มีว่าได้แต่ว่าเสียมันได้บรรยากาศได้ฟีลแนวนี้มันยากเพราะว่าโอกาสดนๆเทียน้องฟุกสิมา ล่าได้อ่า สิบห้ามื้อเนาะฟุกล่าได้สิบห้ามื้อก็อย่าพยายาม ต้อนรับก็คือการให้กำลังใจกันนั่นแหละพี่น้องผมมีหยังแซ่บๆดีๆเฮาก็ชวนมาร่วมกิจกรรมกัน คันเข้าไปในค่ายแล้วก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งกับกฎระเบียบมันก็หลายก็สิบ่สามารถมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแซ่บๆแบบนี้ได้มีหยัง ก็หามาตอนมาสู้กันพี่น้องผม อืม ปักลงไป ของมักเพิ่นเด้นี่กับ บักสองซาบ้ามีก็สิได้แล่นเข้าไปหาซื้อหาไข่มาให้อีกคือเก่า จักกักเนาะ อืม เดี๋ยวก้อยๆเดี๋ยวก้อยๆแล้วล่ะเพราะว่าปลามันสุกไว้อันนี้เขาเฮ็ดดิบเนาะน้องฟุก
ครับ
อืม
จั่งคั้นมดแดงใส่ครับ
อืมจังขันมดแดงใส่ว่าซั่นพี่น้องบ้า ปักก้อยปลาอยู่ข้างผู้สร้างผู้สร้างครับขออนุญาตบาทคำเด้อปู่ตาผู้สร้างลูกหลานก้อยก็เสียวมาถวายปู่ตาละก้อนบาทบ่ลืมดอก มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศงามๆม่วนๆให้อ่าสู้พี่สู้น้องเพิ่นเบิ่งพี่น้องผม กินแตาซีนหลายพี่น้องก็สิว่าเปิดยืงแท่นเพิ่นว่า อืมดีอีกสามตัวฟักให้เบิดล่ะครับ ก้อยใส่หมดแดงหมดแดงเฮาหาแถวนี้พี่น้อง อืม จวดจัดไป พูนแล้วเฮา บ่แซ่บป่วยพี่น้องปลา บ่งบอกถึงความสดยั่งแดงๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ถือว่าผ่านพี่น้องผม อืม อืม ตบตีมันก็มียุ่งแน่น้องฟุกเอ้ยอย่าไปยัน อยู่ในค่ายหลายว่ายุ่ง
หลายครับ
ลพบุรียุ่งหลายคือยโสบ่เขาว่าหลายคือกันว่ามีลองถามมึงแล้ว อืม เป็นไงครับเป็นตาได้ปิ้งบ่เฮา
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ ปิ้งได้แล้วตัวนี้
เอาขึ้นได้ปะ
ครับขึ้น สองด่างนี่ละขึ้นก้อน บัดห้านั่นเฮาก็จังพาดไปหันเลย เคลียร์ท่านไปมองหันแล้วเฮาก็พาดทางยาวจังซี่
มาทานแต่ว่า
ฮ้อนบ่ล่ะปล่อย
ฮ้อน เอาถ่านสุมขึ้นอีกสุมใส่อีก
โอ้ยก็พอละพอละ ไอ้ เฮาสมมุติเฮาเคลียร์ท่านไปมองนี่เข้าใจป่ะสมมุติเฮาเคลียร์ท่านไปมองนี่เฮาสิพาดทางยาวมั่งสิได้ เอาตัวหนึ่งข้างหันมันก็สิสุกเลยนะอืม บรรยากาศสุดยอดพี่น้องผมอืม มีหยังแน่ละเอียนเครื่องเข้าเฮามีบ่โอ้ยผักหอมเพียบ ใบจีตูดต้นหอม อืม สุดยอดพี่น้องผักพร้อมผักกับ คุณยายก็เอาให้เป็นผักพายผักบุ้งเด้อครับเด้อ ผักกับเฮาก็มี เหลือแต่น้องฟุกฟักแล้วฟักแล้วมันก็คั่นแล้วก็ปรุงได้เลยดีเนาะฟุกเนาะ
แม่นครับ
อ๋อโอเคโอเค เอาน้องฟุกใส่เกียร์บ่บาดนี่โอ้ขั้นเกียร์มันจังบ่เละเนาะ ขั้นขั้นเกียร์มันสีแขนพี่น้องอืม อ๋อ
ไปหามดแดง
หาหมดแดงแม่นว่านี่ละมองมันเล่าใจของก้อยปลา เฮาสิไปหาใส่บาดนี่มันจังสิมีหมดแดง
เห็นเมียมันอยู่แล้วครับ
เออ มื้อนั้นแม่หมดแดงเต็ม
ทางนี้มันอยู่สูง
อืมโอ้เพิ่นฮู้จักวิธีการย่างอยู่เว้ยพี่น้องย่างก็บ่โดนย่างปลาข้าวเดียว ให้ผู้สาวย่างสู้กิน เอา
บ่มีเมีย
คือบ่ค่อยมีหมดแดง บ่พอได้บ่ซ้ำนี่
บ่ครับมันตีห่างไง
ว่า เอา
แต่ว่ามันเกี่ยวลงยังไงพุ่นครับ
ใส่ห้างใด
นี่เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยว
โอ้พุ่นน่ะ มันสูง เป็นจังไดล่ะพี่น้อง
หาหม้องใหม่ดีกว่า
หาไปเรื่อยๆหาหมดแดงนี่โคตรเล่าใจย่ามก้อยปลา เอาตรงๆพี่น้องปลาบักหลาย ตาบ้ามีแปลกใจคือบ่เห็นห้างหมดแดงวะ <laughs> หาเกินได้แล้วพี่น้องผมบรรยากาศแบบนี้บ่พลาด เนี่ยพี่น้องบอกให้บ้ามีมาใส่เบ็ดเนี่ยนี่นุ่มฟุกเบิ่งทีละ นี่ขนาดหน้าครับมันยังบ่มีน้ำนะพี่น้อง คิดเบิ่งเอาโลดเนี่ยมันบ่มีน้ำเด้นี่พี่น้องเบิ่งทีละปกติน้ำสิเต็มแถวนี่สิท่วมใส่เบ็ดได้แล้วแต่ว่าเย็นนี่เห็นว่ามันตัดเขาตัดโดยที่บ่มีน้ำแล้ว โอ้แต่เละใจ เอาเอาไปเอาเฮียนไปเฮา ฮะเอาพี่น้องลงทุนซ้ำใดเบิ่งเอา สิก้อยปลาแต่ละเทียนี่อุ้ยไข่ก็มีอื้อ อู้ อุ้ยได้การได้การขันไปก้อนขันไปก้อนมันสิออก อืมต้องยอมเจ็บตัวพี่น้อง ต้องยอมเจ็บตัว อืม
เอาอิหยังครับบักหอย เอาบักหอยให้อยู่
มันเอาบักหอยมากินอีก นี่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 เฮา ห้างนี่อีก จังสีพ่อ โอ้สันลงไป อืม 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 เขาใส่เกียร์แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
อืม พ่อบ่ซ้ำนี่
มดแดงบ่ครับ
อืม
ใส่อีกนะครับมันบ่ มันยังบ่แข็ง
อืม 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 เอาใส่ขอเบิ้งหมดแดงดู โอ้นี่
ครับ
อืมขั้นพี่น้องบาทนี่ เอา ใส่หมูแดงเข้าไปคือได้หลายเลย โอ้ต้องขั้นแนวนี้แม่นบ่ครับ
ครับคั้นเอาน้ำมันออกครับ
ขั้นเอาน้ำมันออกทิ่มน้ำมันบาทเฮาก็สิซอยผักซอยใดใส่ปรุงเครื่องแม่นบ่
ครับ
เอาขออนุญาตไปเบิ่ง ขออนุญาตไปเบิ่งผู้สาวปิ้งปลา
สุกแล้ว
เฮียก็บ่ออกปิ้งแนวใดเฮียบ่ออก
บ่บอกสักที ว้า
โอ้ยระวังมันหักใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้มันใหม่ตัวนี้นะ
มันรุดแล้วนะทางนะเอาขึ้นไหม
หัวหัว
เอาลงว่าหันนี่แหละ
แข้งขึ้นดีๆแข้งขึ้นดีๆเอาไปไว้โต๊ะเอาไปไว้โต๊ะเอาว่าหยังซุ่มเฮียกะ ไปโทษเอ็นเจนุ้ย
นี่จะตัวให้ใคร
อืม โทษเอ็นเจนุ้ยมาเลยส่งรูปไปเบิ่งพร้อม เอา เมนูปิ้งปลาก้อยปลาพี่น้องผม โดยน้องฟุก ปิ้งปลาโดยน้องปอย ใส่คำว่าบ่แซ่บป่วยแม่นบ่
แมน
อืมสิได้แล่นไปซื้อเครื่องดื่มให้เขาอีกเด้นี่ โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย อืม บู๊หอนๆอึ อืม มันต้องแซ่บแม้ขันมาลงทุนขนาดนี้แล้วพี่น้องเพราะว่าเครื่องปรุงเขาพร้อมนะเด้อน้ำแข็งไป
ค่ะ
เดี๋ยวว่ามีไปตักน้ำล้างผักล้างหญ้าซะก่อนพี่น้องเฮากินแล้วเฮาต้องรู้สึกว่ามันต้องอ่าปลอดภัยสุขลักษณะอนามัยเนาะพี่น้องเนาะพยาธิในใบไม้ในตับอันนี้แห้งมักดิบพยาธิใบไม้ในตับเอาไว้ที่หลังเนาะครับเนาะ
บ่อยาก
บ่ย่านกินเข้าไปก่อน
น้องก็ต้องซิมผลงานจากของก่อนเนาะ
เจ้าของปิ้งเจ้าของซิมพี่น้อง แต่มันดีดีแซ่บบ่
มาก The best
The best ว่าซั่น ว่ามีเป็นคนกิน
กินหัวล่ะถูกต้อง
เนื้อกินหนังบ่เป็น ก็สิได้กินแต่หัวปิ้งปลาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าอืม
อืมมันเป็นแถวได้ผุดอ่ะ ไข่ ไข่แบบเปียดออกมาเลยอ่ะ
ให้ให้เฮากินหัว
กินหัวมันแสบเด้
แซ่บซะที่ปลาขาวหัวเหียง
ไปกินอยู่ได้หรอ
อืม อืม
แซ่บปะ
แซ่บครับแซ่บ อืม
นี่นี่หัวหนึ่ง
อืม
กินปะ
อืมโตเอิ้นเจนุ่ยหรอบ่
ไม่อ่ะ
อืม กินหัว
มักกินเยอะเหรอ เอามาปะ
อืมเอาอมแล้วบ่ได้กินตัวบาดนี้ อืม อืมพี่น้องฮ้อนๆ ไข่คู่ตัว ต้องใส่คำว่าไข่คู่ตัวพี่น้องผมปิ้งปลา แซ่บๆนี่เด้อแข็งเอาเลย อืม ไป เขาอยู่ปรุงหันบ่ อืม
อู้กลางคาคอ
กลางขาข้อสวมน้ำหนากินผู้เดียว อืม อืมก่อนก้อยเฮา อืม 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 สุขาลักษณะไม่เฮามาที่หนึ่งพี่น้อง ร่างย่างดี อืม
ปิ้งมันแซ่บเลยเด้อปิ้งใหม่ๆเนื้อ
อืม
อืม
มันหวานเย็ดหน่อย
แม่น
อืม
ปิ้งกินกับตำบักถั่ว
อืม
อิ่มแล้วล่ะ
ได้ใหม่ๆ
อิ่มแล้วบ่เอาไว้ปลาซะก่อน เดี๋ยวตัวนี้หมูตะมิดก็ย่างอยู่เด้อเอาหยังมาย่างดีวะมีใส่อยู่เด้
เอาใส่
ใส่หัวเด้ล่ะมันหยาบเด้
มันเป็นยังไงอ่ะไม่เคยกิน
เหนียวใส่หัวมันคือใส่หมู
เอาใส่อ่ะใส่หมูอะ
อืม อืม
เป๊ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งฝีมือทหารเฮาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งฝีมือทหารเฮาบรรจงเฮ็ดคันแม่นบ้ามีแล้วถ้าโดนแล้วสิบึ้มบั้มบึ้มบั้มซอยอันนี้เพิ่นพิถีพิถันพี่น้องผม ใส่ก้อนก้อยเฮาโอ้ยปิวแน่นอนคันแนวนี่ ปิวแน่นอนพี่น้องผม เขาเอิ้นก้อยปิวเลยพี่น้องเด้อ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งอีหยังก่อ มีคอมเมนต์หนึ่ง ลงทุน หลายบาท คนเบิ่งหน่อยๆ สิเอาทุนมาแต่ไสว่าซั่นครับก็นี่แหละครับปัญหาของบ่าวมีคือ มัน มันหาทุนยากกันทีเห็นบ่ซีนกินดูๆจังซี่นะเพราะช่วงนี้บ่าวมีเฮ็ดคลิปใหม่เพราะว่าบ่าวมีเศร้าล่าหนูไปปีหนึงแม่นบ่ล่ะ ยอดวิวแล้วก็สมาชิกเข้ากะเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าเบิ่งเพราะว่าบ่าวมีเกิดมาจากสายล่าหนูบาสายล่าหนูจะดิมัน กดมันหยุมยิ้มมันหลายมันสิติดตาเหลืองตาแดงน่ะนะบ่าวมีก็เลยเศร้าล่า พักปีหนึ่งเดี๋ยวปีต่อไปบ่าวมีก็หาคือเก่าอดใจท่าพี่น้องผมอันนี้ก็มาเลยเดินสายกินก้อยปลาลาบงัวหานั่นหานี่ก็อย่าว่าบ่าวมีเบิ่งให้ได้เลยครับเด้อเลาะตลาดแน่พี่น้องผมอย่าถิ่มอย่าปลาอย่าล่าอย่าล่างกันส่วนตอนนี้เข้าเนื้อเต็มๆแน่นอนผู้ใดเฮ็ดคลิปสีหูดีแล้วก็เบิ่งตอนที่บ่าวมีเฮ็ดคลิปกับทีมงานสีหูดีทุกอย่างมันเป็นทุนเบิดอันนี้บ่าวมีบ่ได้ว่าว่าตาพี่ตาน้องว่าตาพี่ตาน้องมีความสุขแล้วก็ทีมงานเฮาได้กินได้มีความสุข คันพอได้เงินได้ทองมาแล้วมีรายได้เข้ามาก็สิทยอยให้กันตอบแทนกันไปละพี่น้องตอนนี้มันต้องน้ำเพิงเลือดเสือเพิงปลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะให้เข้าใจบ้ามีเด้อครับเด้อเป็นแรงผลักดันล่ะครับเพิ่นอ่านขาดผู้หนึงเพื่อที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาไปเบิ่งใต้คลิปก็ได้ลาบง่วงก็ว่าการลงทุนบ้ามีว่าเป็นเรื่องธรรมดาซอยกันไปก่อนพี่น้องผมเดี๋ยวมันประสบความสำเร็จอีกเทื่อนึงแล้วก็ ผู้ชมเพิ่นเข้าใจว่าบ้ามีเดินสายนี้แล้วอ่าจังซั่นจังซี่แล้วก็คงจะเข้ามาเบิ่งพี่น้องผม เอา อย่าเอากระป๋องเบียร์ขึ้นมาเด้อ อืมเอาไปทางลุ่มละ เดี๋ยว ยังเฮ็ดยากกดมากมายอยู่แล้วก็สิ ช่วยอีกใส่ปลาแดกบ่นุ่มฝึกใส่เนาะ
ใส่อยู่ครับ
แล้วแต่ดิแล้วแต่ผู้ก่อยครับเอาจังไดแล้วแต่ผู้ก่อยเลย เดี๋ยวมอไซค์มาก่อนจังเรียนไปซื้อของ สิขี่ตำรวจใหญ่ไปขี่ข้านครับเอาเอาซื้อ อืม อ่ะนี่ผักหอมเฮาแม่นบ่ฟุก
ครับ
อืมผักหอมเฮา แล้วก็บักพริก อ่า
ใส่เป็นหน่วยแล้วครับ
ใส่เป็นหน่วยเลย น้องปอยเดี๋ยวน้องปอยเห็นน้องปอยจังซี่เดี๋ยวน้องปอยกินโชว์ให้เบิ่งนี่บ่ได้ย่องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นกินเอง มักกินดิบคือผ่านคือ อืม ข้าวคั่วบ่นุ่มฟุก
ครับ
ข้าวคั่วพี่น้องผม เจ้ามีหน้าเนาะหน้าเจ้าลายพี่น้องผมข้าวคั่ว แบบเต็มอ้าหยะเลยบ่หอมให้มันหูไปบ่ปิวให้มันหูไป อันนี้หยังบาดนี่
พริกครับ
พริก อืมเบิ่งสีสันพี่น้อง
คือจั่งสิใส่เบิดนี่ล่ะบ่ใส่เบิดดอกครับ
อืม
มันสิเผ็ด
บ่เผ็ดดอกพริกแนวนี้บ่มีเผ็ด อืมเดี๋ยวอันใดอีกครับใส่ให้เบิดเลยพี่น้องผม ก้อยปิวฝีมือนุ่มฟุก อืมใส่ลงไป ก็ใส่คือพอเฒ่าอยู่ตัวล่ะ
ยัง
มันเสียบย้อนจังสี่ล่ะพอเฒ่าว่า อืม มันก็เป็นแต่กินดิบได้อีดีดีดอกปอยมึงนะ หอมล่ะ
อืม
เดี๋ยวน้ำปลาเด้อ
คั้นจนว่าว่าแม่น อั่นเฮ็ดสุกเนาะ
ก้อยปิวมันบ่ใส่น้ำปลาใส่เกลือ
ใส่เกียร์หรอวะ
แม่นครับ
โอ้ใส่เกียร์แทนก้อยปิว เขาบ่ใส่น้ำปลาว่าซั่นปลาแดกก็บ่ใส่เห็นบ่
บ่ครับ
โอ้ใส่แต่เกียร์นี่
ครับ
เฮ้ยความหูไหม อย่าไปเฮ็ดให้พวกอัน ไอ้ลูกพี่หรือว่าเจ้านายเพิ่นกินเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเขาสิได้เฮ็ดอยู่ตลอด อืมเขาสิเอิ้นเฮาตอนเฮ็ด ให้มาเฮ็ดกินแต่อยู่บ้านพี่ลันได้แซ่บๆพี่น้องผม อืมจังซี่ติ โอ้ยบ้ามีบ่กินก้อยปลาดิบเด้แต่ว่าเที่ยวนี้ญาติอดใจบ่ไหวพี่น้องย่านได้ลองอยู่ อืม โอ้บ่ต้องซิมใส่ผักเลยโอ้ใส่ผักแล้วยังซิมก็ได้เนาะจังปรุงเพิ่มก็ได้ ใส่ผักพี่น้องบาทนี่ ลูกดงลูกโดดใส่มันลงไป อืม อืม เอา อืม
อืมแซ่บย้อนลูกโดดนั่นล่ะ
แจ็คบ้ามีแล้วว่าสีเสียมย่อนสู้รถ
ตาแซ่บคัก
อืมเอา ดีงามพระรามแปด
ใส่ถาดนั่นบ่
ห่วยก็เดี๋ยวถ้าสิจานสีทานแล้วเตรียมมาเบิดกูย่างอยู่เนาะ
ชิมมัน ชิมก่อนเลยครับ
ให้บ้ามีซิมก่อน โอ้กูมาหยานแต่เนาะนี่บ่กินดิบจักเทีย ปิวพี่น้อง อืม อืม เบิ่งที่ล่ะปิวบ่ปิวเบิ่งเอา หอม คือ บอกตรงๆว่า โคตรหอมเลย โอ้ย เอาอยู่บ่เหรอ
พักอยู่ครับ
มา โอ้แซ่บเลยบ่ต้องปรุงเพิ่มหมดแดงกัดปาก แจ๋วอีน้องผมมันโคตรดีอ่ะ อืมเอาลงไป จัดไป
เอามาพริกนำ
อืม
อืม
อร่อย พี่สามบาทไข่งูมาแล้วพร้อมกล้องเขาพร้อมกระซ่าพี่น้องอยากมากินก้อยปลาว่าสั่น
ปลาไปถวายเพิ่นกินก้อนเพิ่นเดือน
มา
นี่ปิ้ง
เอาให้ปูก่อน อืม เอาปู กับผักก้อยปลาแซ่บแซ่บจัดไปเลยครับเด้อ เอาพี่น้องผม
สิไปลาเอาอยู่
ปิ้งปลาไว้กันล่าเอาตัวมาขัดว่าล่าเอาบ้านี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ปิ้งปลาพร้อมปู เด็ดพี่น้องผม อืม ปิ้งปลาน้ำเด้อปูเด้อปิ้งปลาก้อยปลาลูกหลานมากินเขามาอยากมากิน แซ่บอีสานบ้านใครหนุ่ยกินหมดแดงบ่ได้กินได้แต่ปิ้งปลา ส่วนน้องฟุกน้องปอยนี่ สร้างบ่เหลือเสียบ่เอี่ยมพี่น้องจัดไป อืม อืม อืมอืม
ให้งี้เดียวครับ
ถ้าเธอก็กินเหรอ
อืมจังบ่เบิกก็จังแบ่งไป
แซ่บ
กินรส
ปูมันหนาลาปลาแซ่บ
อืม
เออฮ้อนฮ้อนเออ
ปลามา
อุ้ยไข่ปลาอีสานบ้านไข่หน่วย
อืม
อืม อืมเอาดึงลงไป อืมกิน
ยังไงก็กินไข่ปลาเจ๊ข้าวออกมา
อืม
โอ๊ย
อืม ไข่เต็มเต็มเป่งเป่งไข่เต็มเต็มเป่งเป่งมูนี่มีแต่ไข่ปลาเลยครับเด้อ
ถ้าก็โดนถึงดอกก็ฮอ
อืม พูด
เอออยู่เฮียน
ใบขี้เหล็กเพิ่นว่าแซ่บสิดิฟุก ใบขี้เหล็ก <laughs> ลอยโก้มิดกินโก้มิดกินน้ำก็บ่ได้
มันของฝากวะ
ผมเหรอเนาะผมคักแล้ว
เออ จัดไป ก้อยเองกินเองแซ่บบ่ครับ
เดี๋ยวครับ
แซ่บครับเอา น้องปอยกินให้เบิ่งดูอย่ามันแซ่บบ่แซ่บเที่ยวน้องฟุกตัว
อืม
อืมจัดไป
อืม
บอกพี่แค่นั้น
เขาเขาเย็นมันก็สุดยอดแล้วลูกรวดลูกรวดลูกรวด อืม กินเป็นตาแซ่บแท้วะ
มักปลาเขาใส่สูตรดิบ่ได้คือจังใส่สูตรนี่ล่ะ
บ้าไม่ได้เกลีย
บ่สิใส่ใส่ตาเจียมันแซ่บ
บ่
มันร้อนปลา
เอง
ให้น้ำตาลป่ะ
อืม
เขาบ่ไว้ใจเลยวะอะไรปล่อยมัก
เอา มามีเดี๋ยวจะโรยที่หยังเกียร์ห่อหนึ่งอ่ะจนสิเบิร์ดอ่ะ
มัก
อืม
อืม
เออเข้ากันแท้ว่ากันนี่
อืม
อันอยู่ทางใน
จริงป่ะ
<laughs> มาดี <laughs> เสีย
เฮ
อืม้
ยเนาะ
ก้างหลายแต่ว่าแซ่บ โอ้มื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ ปูตาเพิ่นเลยตวนเพิ่นเฮ็ดให้แซ่บพี่น้อง
แม่นบ่ช่องดีกว่าเพิ่นแล้ว พอก็สิแล่นลงน้ำ
เขาระบาดเราเนี่ยบ่ต้องสวดเดี๋ยวทางที่เขาบอกให้เรามา
อืม
พ่อเขามาพูด
ครับ
เออ ขนาดถวายปลาเป็นตัวยังสิไปล่าน้ำเพิ่นอ่ะ
อืม ไม่ถือกับตัวบางง่ายเลย
อืม
อืม
ยุ่ง
เออ ห้องใครเองเป่งเลยอ่ะ ลอยอะ
น้องฟุกเอาแน่แก่บักสองซาว่าเดี๋ยวบ้านมีให้จักกักเนาะ โอเคครับ ครับพี่น้องผม เครื่องดื่มมาเต็ม ว่ามันสิบ่เบิด ถือว่าก้อยหน่อยบ่ได้แท้ก้อยเครื่องกะละมังยังหน่อยอยู่น้องปล่อยว่าเอาคุย ค้ำเขามาหน่อยก็สิคุยใหญ่ๆเพิ่นเอาค้ำเขาหน่อยๆมันสิไหวผู้ใดสิไปเลี้ยงได้ กินเป็นคนกินกับหลายพี่น้อง
แม่นไหม
เออ
มันซ่อนอืม
อืม
มัน
สดลงไปนั่นล่ะพี่น้องนี่ล่ะที่ชาติต้องการ
นี่บ่
อืม
แต่ถือว่าใส่ส่วนตักเข้าปากโลด
อืมเอา
อย่าอย่า
อืมจัดไป ผู้สาวกินก้อยปลาผักตามด้วยผักกับ กัดลงไปอู้ยอดเป้งเป้ง
มาใส่
นี่เดี๋ยวอยุถุงนี่บักลายนึง
ยอดเป้งเป้งพี่น้อง อืม
เพราะมันพักขี้เล็กดอก
เราเป็นหยาดอกว่า
เอาอีสานมาคุยหน่อยกินบ่บ่บ่ร่องบ่ก้อยปลา
แซ่บ
แซ่บแล้วอืม สมมาตะข่ายอยู่ดอกพี่น้องเจอของนี่เอาถามความมันสิจริงเฮาอยู่ค่ายกับอยู่นี่อันใดกินแซ่บกินนัวมีความสุขกว่ากัน
กินอยู่บ้านนะครับ
กินอยู่บ้านอ่ะกินอยู่บ้านอยู่พุ่นบ่ดีบ่
บัวครับ
<laughs>
กินแต่ผักครับ
เอาฟังไว้เด้อ อันล้อมอต่ออันกล้าหอมกระไดลูกน้องเขาลูกน้องเขาความเพี้ยนนั่นครับบ่แม่นว่าสิไปสร้างตาภาพเด้เอาว่ามีบ่ฟังตรงแม่นบ่พี่น้อง อ่าสิไปต้มตะล้อแม็ก มีตะเทพวกผักบุ้งมันก็บ่ไหวพี่น้องย่ำไปใต้รูปมันมีอันนั้นอันนี้ดีๆแม่นบ่ล่ะ เพราะความเป็นจริงมันบ่แม่นคือยังคิดจังซี่เอาก็ต้องคิดนะครับผมอาจจะคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้บ่ได้ว่ากันเอาพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กัดตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ก้อยปิวปลา ย่างปลา
ก้อยปลาปิว
ก้อยก้อยปิวปลา
ก้อยปลาปิว
อาปาก อาครับสุดท้ายอำลาพาจากพี่น้องไปป้อนน้อง
นั่งเพชรลูกโดดอยู่
ป้อนน้องปอย เพชรกระซังบ่เป็นหยังเบิดสองขวดล่ะ จัดไป
อันนี้ขวดที่สามเลยบ่
ได้
มันเผ็ดอีหลีเด้
โอ้ยคือเป็นตา
คำละขวดมันบ่เกินไปป่ะเอาพี่น้อง
บ่อีหลีเด้
อืม
บ่ซะก่อนคันถ้าบ่กินให้
เจน
สามขวดที่สามนี่
อืมอาปาก
เออทั้งดังให้เพิ่นได้ยินนำให้พี่ให้น้องได้ยินนำเออดังๆกันนะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสาม
เจ๊ซอยก็ได้
เออมันบ่กินเลยว่ะ
ก้อยปิวปลากินผู้เดียว อืม เอา กิจฉาบาเขาเนื้อเบาเลยบ่ยันจักคำจักคำ จัดไปพี่น้องผมจู้ <laughs> เอาน้องฟุกอาปากป้อนทหารก่อนมาเอาลูกหลานพี่น้องผม ลูกหลานเขาก็ต้องขันมาแล้วก็ต้องกินดีอยู่ดีนั่นแหละ
ห้าลูกโดดมันเอาให้มันยิง
ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกท่านทุกการที่ติดตามมาด้วยครับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองอย่าถิ่มอย่าปลาอย่าลาอย่าล่างกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปแนวใหม่กะเบิ้งให้บ้ามีแน่ เบิ้งหน่อยกับเบิ้งคือเก้าพี่น้องผมวิวหนึ่งสองวิวกับแมนเบิ้ง วัดตาบ่ถิ่มวัดตาช่องบ่ห่างบ้ามีก็ภูมิใจแล้วส่วนอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันกันมันมีโอกาสเติบโตไปได้ในแนวทางนี้บ้ามีก็จะต่อไปส่วนอ่า เดี๋ยวเสียวน้องปอยครับอ่าน้องฟุกไปนํกับอีสานบ้านไข่นุ่ย อ่าตะลุยร้านลาบทัวยโส อี พี สาม เดี๋ยวเขาสิไปร้านใดนั่นถ้าติดตามชมย่างใจจดใจจอหาทุนก่อนพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าไปแต่ละเทือบวกค่าน้ำมันค่าใดไปอีก บ่ต่ำกว่าห้าร้อยว่ามีเบาเลยบ่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทต้องถือแบ่งเท่าไปใบหนึ่งมันจึงสิไปมาได้ขอบคุณครับ
น้ำน้ำอยู่รถอ่ะนะ
มันก็เผ็ดแล้วเนาะ ว่าเผ็ดจังไดจวดพี่น้องผม